มาแล้วนะครับ ในที่สุดมันก็มาและแน่นอนว่าไม่ใช่รถกับข้าว แต่เป็นการฟื้นตัวของหุ้นโลกนำโดยหุ้นสหรัฐนะครับ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาบวกกันไปเป็น 10%จุดเริ่มต้นมาจากเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับ วันนี้ผมมี 3 คำถามสรุปสั้นๆ หุ้นจะไปต่อไหมเหตุผลอะไร ฟังไปพร้อมกันกับ Phongthorn TV ครับในช่วงปีที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับว่าผันผวนจริงๆฮะข่าวดีเป็นข่าวร้ายข่าวร้ายก็เป็นผลดีกับตลาดซะอย่างนั้นนะครับวันนี้ผมมีอัปเดตนะครับว่าทำไมหุ้นในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมามันถึงจะขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับโดย S&P 500 นำไปที่ประมาณ 6% กว่าและ NASDAQ ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับใครที่กำลังงงๆอยู่ผมมี 3 คำถามนะครับ 1. หุ้นขึ้นต่อไหม 2. มีเหตุผลอะไรจะลงได้บ้างนะครับแล้วก็ 3 คำถามยอดฮิตฮะลงทุนในอะไรดีนะครับก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหานะครับท่านสามารถเข้าไปจอย Open Chat ได้นะครับกับ Phongthorn TV Live Chat นะครับพูดคุยกันเป็นกันเองภาษาเพื่อนนักลงทุนเดินทางไปด้วยกันนะครับมาไปฟังคำถามข้อที่ 1 กันเลยดีกว่า หุ้นจะขึ้นต่อไหมนะครับอันนี้เป็นกราฟิกนะฮะด้านบนนี่คือน้องหนูนะครับกำลังลากหมีนะครับกลับบ้านนะครับโอ้โห bear market จะไม่เกิดขึ้นแล้วเหรอเนี่ยเศร้าจังเลยนะฮะไม่สนุกจังเลยนะครับแต่ว่าเราก็อยากให้เป็นแบบนั้นเนาะนะครับหุ้นจะขึ้นต่อไหมนะครับผมมีหลายๆเหตุผลมาประกอบนะครับจากหลาย paper สรุปมาให้แบบสั้นๆนะครับแต่คำตอบจะเป็นอะไรนะครับลองเดาไว้ในใจแล้วก็ฟังเหตุผลไปพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นต้องไปดูก่อนว่าไอ้2สัปดาห์ที่หุ้นมันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาเพราะอะไรนะครับความกังวลหนึ่งที่อยู่ทั้งปีนะกดดันหุ้นมาทั้งปีนะครับทำให้เราแบบสับสนงงงวยนะครับคือว่าเราคาดหวังนะว่าทางเฟดเนี่ยจะเห็นตัวเงินเฟ้อที่มันชะลอลงมาแล้วเนี่ยนะฮะแล้วจะค่อยๆลดดอกเบี้ยได้ในช่วงปลายปีนี้เนาะปี 23นะครับแต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจนะตัวเลขที่ออกมานะครับทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยดูแนวโน้มยังคงร้อนแรงอยู่และก็มีความเป็นไปได้ว่าเฟดอาจจะยังคงดอกเบี้ยหรือแม้กระทั่งขึ้นด้วยซ้ำนะครับในอัตราที่สูงต่อไปนะครับก็ทำให้ตลาดได้รับแรงกดดันนะครับแล้วก็ทำให้เราที่หวังๆกันไว้ว่าจะเห็นการลดดอกเบี้ยเนี่ยถูกเลื่อนออกไปปีหน้านะครับแต่พอแนวโน้มของเฟดออกมาจากการประชุมครั้งล่าสุดนะครับก็ทำให้เกิดความกระจ่างขึ้นบ้างว่าคงไม่ aggressive ไปกว่านี้สักเท่าไหร่ละนะครับอย่างมากก็1ครั้งหรือแม้กระทั่งว่าคงแล้วก็ลงหลังจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวที่เป็นปัจจัยสนับสนุนให้การลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเช่นหุ้นเนี่ยกลับมาดูน่าสนใจขึ้นอีกครั้งนะครับนักลงทุนที่คาดหวังว่าจะรอข่าวดีตรงนี้มานานแล้วเนี่ยน่าจะเห็นเมื่อไหร่เนี่ยตัว Invesco เนี่ยมองว่าจะเห็นการลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับในช่วงกลางปีหน้านะซึ่งเร็วกว่าเดิมนิดนึงนะเดิมที่เรามองว่า Q3 นะตอนนี้มาเป็นกลางปีแล้วนะครับแล้วประกอบกับ UBS เนี่ยบอกว่าเฮ้ยลงได้เท่าไหร่เนี่ยจาก 5.5 ปัจจุบันนะครับจะลงไปที่ระดับ 3.5% ในช่วงสิ้นปีหน้านะครับโอ้โหตั้ง 2%นะครับก็เลยเป็นเหตุผลให้นักลงทุนเนี่ยที่มีความเชื่อคล้ายๆกัน หรืออยากจะเข้ามาเก็งกำไร อยากจะเริ่มลงทุนในแบบ early stage ของการเติบโตในรอบนี้เนี่ยก็เข้ามาไหลเข้ามานะครับเงินก็ไหลเข้ามาในตลาดหุ้นในกลุ่ม growth นวัตกรรมนะครับเทคโนโลยีก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าหุ้นมันขึ้นมา 2 สัปดาห์ เพราะเฟดมีท่าทีที่เป็นไปตามตลาดที่ต้องการนะมองว่าโทนแบบไม่ได้ร้อนแรงมากไปกว่านี้เท่าไหร่ และสามารถตีความได้ว่าจะมีการลดดอกเบี้ยในปีหน้าแน่นอนนะครับส่วนด้านล่างนะครับแสดงผลตอบแทนของตลาดตราสารหนี้เนาะมีแบบว่าสั้นสุดๆเนาะแบบ overnight นะครับแบบ 10 ปีแล้วก็ 30 ปีนะครับถ้าจะเห็นเลยก็คือว่าค่อนข้างผันผวนมากในช่วงเวลาเกือบ 2 ปีที่ผ่านมาที่เฟดมีการพยายามจะทำ tightening นะตอนแรกทำตัวสั้นก่อนนะขึ้นดอกเบี้ยแบบรวดเร็วรุนแรงเนาะนะครับแล้วตอนนี้มาทำตัวยาวแล้วนะครับเพื่อให้เกิดเสถียรภาพในตลาดตราสารหนี้มากที่สุดนะครับในช่วง 2 ปีเนี่ยตลาดตราสารหนี้มันผันผวนเนี่ยมันก็ทำให้การคาดการณ์เศรษฐกิจการคาดการณ์การเติบโตเนาะรวมถึง earning per share ของบริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยมันยากขึ้นนะครับมันคาดการณ์ได้ยากมากขึ้น แต่จากตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยพอดอกเบี้ยทั้ง 2 กลุ่มนะเริ่มวิ่งมาชนเพดานนะและดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้ขึ้นไปมากกว่านี้สักเท่าไหร่นะครับทำให้ความผันผวนของตลาดตราสารหนี้เนี่ยน่าจะลดลงแล้วก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนค่อนข้างชอบเนาะเพราะจะทำให้การคาดการณ์ไปในอนาคตเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับแล้วก็เห็นอนาคตการเติบโตเศรษฐกิจ แล้วก็กำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับสิ่งที่พอคาดการณ์ได้จากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะเห็นว่าดอกเบี้ยเรามีโอกาสจะเห็นดอกเบี้ยระยะสั้นนะครับมีการปรับตัวลดลงจากการลดดอกเบี้ยของเฟดเนาะนะครับแต่ตัวยาวเนี่ยก็จะปรับตัวลงเช่นกันนะครับแต่ว่าจะมีอัตราที่ช้ากว่า และเราก็จะพบว่าเราก็จะกลับไปสู่ในภาวะที่เป็น normalized yield curve นะครับหรือ yield curve steepening อย่างที่เราคาดการณ์กันในยามที่เศรษฐกิจกำลังจะหมุนไปเติบโตในรอบต่อไปนะครับอันนี้ก็คือมุมมองของทั้ง Invesco แล้วก็ UBS ว่าดอกเบี้ยคงและก็ลงได้กลางปีนะครับและสิ้นสุดปีหน้าเนี่ยจะเห็นที่ 3.5% เลยทีเดียวลงเยอะนะครับอันนี้เป็นข่าวดีทั้งคู่นะครับทีนี้ไปดูว่าถ้าเราเชื่อว่าเฟดจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยนะครับเราลงทุนในหุ้นจะคุ้มไหมนะหุ้นจะไปต่อไหมนะครับผมก็ของ Allianz นะครับสรุปสั้นๆเลยก็คือว่าไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับจะมีการ soft landing จะมีการ delay recession หรือว่าจะมีการถดถอยในช่วง 12 เดือนข้างหน้านะครับก็เฉลี่ยออกมาแล้วนะครับปรากฏว่าก็เป็นบวกทั้งสิ้นนะครับถ้าท่านบอกไม่อยากแยกเคสละไม่อยากจะคาดการณ์อะไรไม่มีสมมติฐานอะไรทั้งนั้นนะครับเฉลี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบใดนะครับหุ้นจากตรงนี้ไปนะครับหลังจากที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายนะครับ Final Rate Hike นะครับถ้าไม่ขึ้นจากนี้แล้วนะ 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน เฉลี่ยทุกเหตุการณ์ออกมาเป็นบวกทั้งหมดนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะละเอียดเนาะอยากจะเลือกดูสักเคสหนึ่งเนี่ยจะมีเพียงเคสเดียวนะครับที่ผลตอบแทนของหุ้นจะติดลบก็คือกรณีที่เกิดการถดถอยแบบ hard landing นะครับภายใน 12 เดือนหลังจากที่ขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็บอกแล้วว่าแม่ดูทรงๆแล้วเนี่ยเฉลี่ยไปทางบวกนะครับแต่ว่ายิ่ง paper ออกมาเท่าไหร่นะครับยิ่งตัวเลขออกมาเท่าไหร่นะครับเป็น soft landing เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเห็นเคสนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าไม่ soft และไม่ recession สักทีเนี่ยก็ขอให้รอจน เลย 12 เดือนไปเนาะนะครับบวกไปอีก 12 เดือนค่อย recession นะครับหุ้นก็จะยังบวกอยู่ดีนะครับอันนี้ก็ 2 ใน 3 ถือว่าใช้ได้นะครับก็จะมีเคสเดียวที่แบบว่าเป็น hard landing ในช่วง 12 เดือนตรงนี้นะครับก็คือเรียกได้ว่าการเข้ารบศึกครั้งนี้นะครับมีโอกาสชนะมากกว่าแพ้แบบ 2 ต่อ 3 นะครับก็ต้องลองประเมินติดตามกันไปนะว่าจะเป็นลักษณะหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนนะครับแต่อย่าให้เป็นบรรทัดล่างสุดแล้วกันนะครับทีนี้ก็ไปถามว่าถ้าเป็นบรรทัดล่างสุดนะเกิดเป็น hard landing จริงขึ้นมาเนี่ยหลังจากเฟดขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายนะครับหน้าตาของตลาดเป็นอย่างไรนะครับเขาก็รวบรวมมาให้นะบอกว่า post 84 hard landing นะครับก็คือบอกว่ารวบรวมทุกครั้งนั่นแหละที่เป็นหลังจากปี 84 มานะครับhard landing กี่ครั้งก็รวบรวมมาว่าตลาดเคลื่อนไหวอย่างไรหลังจากที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็เส้นล่างก็คือ pre 84 เนาะสำหรับคนที่ไม่เชื่อนะว่าเฮ้ยข้อมูลที่เก่าเกินไปเนี่ยมันไม่น่าจะใช้ได้กับปัจจุบันละเขาก็เลยแบ่งข้อมูลออกมาเป็น 2 ช่วงนะครับว่าเฮ้ยถ้าหลังจาก 84 กับก่อน 84 หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับถ้าเราเชื่อว่าข้อมูลแบบสอดคล้องกับปัจจุบันหน่อยก็ต้องเป็นเส้นสีแดงที่อ่อนกว่านะคือเส้นบนตัวนี้นะครับก็ปรากฏว่าต่อให้เป็น hard landing นะครับแล้วก็เศรษฐกิจก็แบบพังพาบไปเนาะนะครับตลาดหุ้นนะครับ S&P 500 เนี่ยก็ไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่แย่แต่อย่างใดนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็น soft landing นะเส้นสีเทานะครับผลตอบแทนของหุ้นก็จะวิ่งต่อเนื่องต่อไปนะครับหลังจากที่เฟดหยุดขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเชื่อว่าข้อมูลหลังก่อนปี 84 เนี่ยไม่มีผลอะไรหรอกนะครับก็จะยิ่งทำให้ตัวเลขเฉลี่ยเนี่ยออกมาเป็นโซนเขียวมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากสถิติของ UBS เช่นเดียวกันนะครับสามารถไปดูลิงก์ใน description ได้ว่า paper ต้นทางมาจากไหนคำนวณยังไงนะครับก็มีรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้ก๊อปข่าวนะครับตามที่มีดราม่านะครับทีนี้ก็บอกว่าถ้าเราไม่สน recession เลยนะแบบว่าเอาแบบว่าปีทั่วๆไปเลยเอาทุกๆ ปีมาเฉลี่ยเลยไม่สนว่าเป็น hard เป็น soft หรือเราจะกะเกณฑ์ให้เกิดเศรษฐกิจถดถอยแต่อย่างใดเนี่ยก็พบว่าในเดือนไหนๆนะ12 เดือนนะภายในปีนะครับถ้าอยากจะแบบจิ้มสักเดือนหนึ่งเลยที่ลงทุนแล้วให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ UBS ก็ทำเพิ่มมาให้อีก paper หนึ่งบอกว่าแม่มันก็เป็นไปได้นะครับว่าทั้งปีนะถ้าคุณลงทุนเดือน 11 กับเดือน 12 นะครับผลตอบแทนเฉลี่ยในอดีตเรื่อยมาตั้งแต่ปี 1989 จนถึงปีสุดท้ายปีล่าสุด 2022 นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 1.1% นะบวก 1.1% นะครับแล้วเดือนธันวาเนี่ยให้ผลตอบแทนเกือบ 1.8% นะครับโดยที่เดือนที่เหลือนะ1ถึง10เนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยออกมาแค่ 0.3% เท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นยิ่งสนับสนุนไปกันใหญ่ว่าถ้าอยากจะลงทุนตอนนี้เฟดก็จะลดดอกด้วยนะครับตลาดหุ้นก็ดูดีนะค่อยๆฟื้นตัวได้นะครับแถมสถิติย้อนหลังก็บอกว่าเดือน 11 เดือน 12 หุ้นมักจะวิ่งอีกนะครับก็แปลว่าสรุปตอบคำถามที่ 1 ได้ว่าหุ้นจะขึ้นต่อไหมนะครับถ้าโดยข้อมูลที่สรุปมาทั้งหมดหุ้นขึ้นต่อนะครับไปคำถามที่ 2 บอกว่าแล้วมีอะไรจะทำให้หุ้นลงได้บ้างนะครับคนเราก็เกิดความกลัวนะแม้จะเข้าตอนนี้เดี๋ยวจะเข้าไปหุ้นดอยหรือเปล่านะครับผมก็ไปเอาข้อมูลฝั่งตรงข้ามมาให้นะครับแน่นอนว่าต้องเป็นเจ้านี้เลยนะครับก็คือ Morgan Stanley นะครับ ออก paper มาล่าสุดวันที่ 8 เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือหลังเฟดออกมานั่นแหละนะครับ บอกว่า don't be fooled by the latest market rebound นะครับคุณอย่าโดนหลอก คุณอย่าโดนหลอกนะครับ อันนี้คือ MS นี่คือแบบว่า bear มาทั้งปีนะครับ แล้วก็เดือน 11 นี้ก็ยัง bear อยู่นะครับ ก็คือบอกว่ามันมีเหตุผลอยู่นั่นแหละที่ทำให้ตลาดเด้งฟื้นตัว rebound ครั้งนี้นะครับ ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับ ฟังคนมองลบบ้างนะครับ เผื่อมีอะไรน่าสนใจนะ เราต้องฟังทั้ง 2 ด้านนะครับ มี4เหตุผลนะครับที่ทำไมหุ้นไม่ไปต่อนะครับ ก็สรุปมาให้สั้นๆเลย 1 ก็คือเศรษฐกิจอาจจะเติบโตช้ากว่าคาดนะครับ คือจะช้าไปเลยแหละนะฮะคือแบบ recession ถดถอยไปเลยนะครับ ตัวเลขออกมาชะลอลงนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเอ้ยก็ดีแล้วนี่ตัวเลขชะลอลงเงินเฟ้อมันจะได้ลงเฟดจะได้ลดดอกเบี้ยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองว่าเติบโตช้ากว่าคาดเนี่ยช้ากว่าแค่ไหนนะครับ เหตุผลที่ 2 ก็คือเงินเฟ้ออาจจะไม่หายไปง่ายๆนะครับ ค่าแรงค่าบ้านนะครับยังเป็นตัวหลักที่ยังเติบโตต่อไปนะครับ มุมมองก็คือว่ามัน growth ก็จริงนะฮะแต่ว่ามัน growth แบบชะลอลงนะครับท่านบอกว่าเฮ้ยมันขยายตัวอยู่ใช่มันค่าแรงยังขึ้นอยู่ถูกต้องนะครับแต่ในฝั่งคนที่เขามองบวกนะมองแบบขาบู๊เนี่ยเขาก็มองว่ามันเติบโตช้าลงแล้วนะฮะเดิมทีเคยโต 5 เคย 6%นะครับตอนนี้เดือนที่ผ่านมาโตแค่ 4.1 4.2 อย่างนี้นะครับโตช้าลงก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้ว ท่านรับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะครับถ้าบอกว่ายังโตอยู่ฉันยังรับไม่ได้ต้องชะลอตัวก่อนค่าแรงต้องลดค่าบ้านราคาบ้านต้องลดก่อนฉันถึงจะเข้าเศรษฐกิจถึงจะ recession เนี่ยก็ต้องรอไปก่อนนะครับ3ก็คือตลาดหุ้น sideway นะครับเริ่มอันนี้เริ่มเข้าแบบเทคนิคเลยนะตลาดหุ้น sideway นะครับ volume หายหุ้น defensive ยังให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าหุ้น growth นะครับทองคำก็ขึ้นนะแสดงว่าปัจจัยเหล่านี้มันเป็นหน้าตาของหุ้นที่อยู่ในตลาดหมีชัดๆนะครับอันนี้ก็แบบว่าแม่ต้องฟังหูไว้หูนะว่าเลือก angle ไหนของตลาดหุ้นนะครับข้อมูลใดมานำเสนอนะครับเงินกู้ระเบิดนะครับสุดท้ายนะครับไม่ใช่ลูกชิ้นปลานะครับเงินกู้ระเบิดธุรกิจขนาดกลางและเล็กมีการยื่นล้มละลายมากขึ้นนะครับผลของการขึ้นดอกเบี้ยจะเห็นรุนแรงมากขึ้นจากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับทางมอร์แกนบอกว่าขนาดเฟดยัง wait and see เลยแล้วทำไมนักลงทุนถึงจะรอไม่ได้ล่ะนะครับแหมก็มีชวนเชื่อนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลถ้าหุ้นจะลงนะครับถ้าส่วนตัวผมก็มองว่าไม่ได้แบบ solid มากนะไม่ได้แบบว่าเป็นข้อมูลเป็นหลักฐานที่แบบว่าชัดเจนถึงขนาดว่าโอ๊ยแย่ต้องกลัวนะครับก็มองไว้ฟังหูไว้หูนะครับสำหรับ Morgan Stanley นะครับคำถามสุดท้ายคือลงทุนอะไรดีนะครับไม่กลัวแล้วจะลงทุนแล้วคำถามต่อมาลงทุนอะไรดีนะครับก็ไปดูกันแบบสั้นๆ ถ้ามี3 angle นะมองกันไปทีละมุมนะก็บอกว่าถ้าดูเปรียบเทียบโอกาสการเติบโตนะครับกับเรื่องของราคาเนี่ยก็ต้องว่าของถูกและมีการเติบโตที่ดีเนี่ยคืออยู่ที่ไหนบ้างนะครับก็เอาของ JP Morgan มา confirm อีกครั้งหนึ่งว่าในมุมมองนะครับภาพทางซ้ายมือก่อนนะครับก็คือการเติบโตของกำไรบริษัทจดทะเบียนนะไม่ใช่ GDP นะอันนี้เอาไปที่กำไรตัว EPS เลยนะครับว่า EPS ของบจ.ในแต่ละประเทศเนี่ยใครจะเติบโตปีนี้ได้เท่าไหร่นะครับคือเส้นสีเทาเนาะแล้วก็ปีหน้าได้เท่าไหร่นะครับก็คือเส้นสีเขียวนะครับเราก็ต้องจะลงทุนปลายปีแบบนี้ต้องมองไปปีหน้าแล้วนะว่า EPS ที่เป็นตัวฐานนะของ PE นะ EPS นะครับจะเติบโตได้มากกว่ากันนะครับก็เอา 3 ประเทศบนเลยนะฮะก็คือ China EM นะครับแล้วก็ US นะครับเลือกมาก่อนนะปีพวกนี้พื้นฐานโอเคละเติบโตแน่นอนนะครับมาดูทางด้านขวามือต่อนะครับว่าถ้าจะซื้อเนี่ยต้องซื้อตอนมันถูกพอสมควรเนาะนะครับเราก็ไปเลือกจาก 3 ประเทศนั้นไล่มาก็คือ China โอเคผ่าน EM ผ่านนะครับ US แพงไปนิดนึงนะครับก็แบบอาจจะต้องลองพิจารณาว่าเอ้ยมันคุ้มค่ากับการเติบโตในแท่งสีเขียวทางซ้ายมือไหมที่เป็นอันดับ 3 แต่ว่าหุ้นก็ไม่ได้ถูกนะครับแล้วก็หุ้น US เนี่ยก็ไม่เคยถูกสักเท่าไหร่นะครับยกเว้นช่วงปลายปี 22 ที่ผ่านมานะครับปีนี้ก็กลับมาค่อนข้างแพงอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเลือกจากราคาถูกแล้วมีโอกาสการเติบโตในปีหน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น combo 3 อันคือจีน Emerging Market แล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับถ้าท่านลงทุนประเทศอื่นๆ ก็ลองเปรียบเทียบดูได้นะครับว่าจะขยับขยายยังไงนะครับแต่ไปดูอีก angle หนึ่งนะครับบอกว่าถ้าดูตามวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยควรจะลงทุนในหุ้นกลุ่มไหนนะครับก็บอกว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงเฮ้ยใกล้จะ recession แล้วนะครับก็คือตรงนี้เนาะนะครับกำลังจะ recession นะ contract นะครับและกำลังจะกระโดดไป early rebound นะครับ early expansion นะครับมันก็จะมี sector กลุ่มต่างๆนะครับเมื่อกี้เราเลือกประเทศไปแล้วนะเราเลือกภูมิภาคไปแล้วเรามาเลือก sector กันบ้างนะครับบอกว่าถ้าเรากำลังเชื่อว่าเราอยู่ใน recession นะครับ สิ่งที่ท่านต้องลงทุนเลยก็คือกลุ่มที่เป็น defensive นะ consumer staple นะครับ สินค้าจำเป็นนะ กระดาษชำระกระดาษชำระอย่างนี้นะฮะ energy นะครับ ก็จำเป็นเหมือนกัน แล้วก็ utility นะครับ ค่าน้ำค่าไฟก็จำเป็นเหมือนกันครับ เพราะว่าต้องรัดเข็มขัดนะ อยู่ในยุคข้าวยากหมากแพงนะครับ เศรษฐกิจไม่ค่อยหมุนไป เงินไม่สะพัดเนี่ย ก็ต้องลงในกลุ่ม defensive ไว้ก่อน แต่ถ้าท่านเชื่อว่าเรากำลังจะก้าวข้าม soft landing นะ แล้วตลาดหุ้นมักจะ react ล่วงหน้าเสมอนะครับ ท่านต้องค่อยๆ ผ่องถ่ายไปกลุ่มที่เป็น growth บ้างแล้วนะครับ และ growth คือกลุ่มไหนนะครับ finance นะครับ real estate เนาะนะครับ ตามวัฏจักรเศรษฐกิจนะ ถ้าเงินกำลังจะสะพัดกลุ่มเหล่านี้จะมานะครับ สินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ IT Industrial แล้วก็ Material นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูได้ว่า 1 ตามภูมิภาค 2 ตามวัฏจักรเศรษฐกิจท่านจะค่อยๆเห็นภาพ layer ที่ค่อยๆซ้อนกันมานะครับ ออกมาเป็น ETF ออกมาเป็นหุ้นรายตัว หรือออกมาเป็นกองทุนรวมเนี่ยก็น่าจะช่วยให้สามารถเลือกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ 3 ก็คือบอกว่าเอ้ยการลงทุนในปีหน้าเนี่ยลงทุนอะไรดี ก็ต้องอย่าลืมแวะดูตลาดตราสารหนี้นะครับ โดยเฉพาะเน้นไปที่กลุ่มที่เป็น US long duration นะก็คือแบบตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ เน้นขอตัวยาวนิดนึงนะประมาณ 10 ปีเนาะนะครับถามว่าทำไมต้อง 10 ปีนะครับ เพราะว่าถ้าดอกเบี้ยมันจะลงขึ้นมาเนี่ยผลตอบแทนส่วนที่เป็น capital gain ก็จะเยอะใช้ได้นะ โดยเฉพาะถ้าท่านเชื่อว่า UBS บอกว่าจะลงได้ถึง 2%นะครับ ผลตอบแทนของกลุ่มที่เป็นตราสารหนี้อายุ 10 ปีแท่งสีน้ำเงินเข้มตรงนี้ก็จะบวกไปได้ถึงเกือบ 20%นะครับ ตอนนี้ 5.25 5.5 นะครับ ถ้า UBS ทำนายถูกจริง สิ้นปีหน้าลงมา 3.5 เนี่ย ท่านจะได้ประสบการณ์แท่งสีน้ำเงินตรงนี้นะฮะ แล้วท่านก็มาย้อนกลับมาดูคลิปของ Phongthorn TV ที่ออกวันนี้ได้นะครับ ว่าจริงไม่จริงนะครับ ก็แคปหน้าจอเก็บไว้นะครับ แล้วถ้าไม่ใช่ 10 ปี US government เนี่ยลงทุนในอะไรได้บ้างนะครับ ผมก็มาเลือกจากทางด้านล่างนะ ก็จะไล่ไปตามความเสี่ยงจากซ้ายมือไปขวามือนะครับพันธบัตรรัฐบาลก่อนนะครับ แล้วก็มา investment grade นะครับ แล้วก็ไป high yield นะครับ แล้วก็ EM bond นะครับ ถ้าผมจะเลือกเนี่ย ผมจะเลือกจากกลุ่มนี้นะ อันนี้แน่นอนนะครับ US 10 ปีนะครับ แล้วก็เลือกตัวที่เป็น US IG นะครับ ก็คือตรงนี้ประมาณ 6 นิดๆนะฮะ บวกลบนิดหน่อย แต่ว่าไม่เอา High Yield กับไม่เอา Emerging Market Bond นะครับ เพราะว่ายังมีส่วนต่างของ spread ที่ยังแคบอยู่นะ ยังไม่กว้างพอเรียกง่ายๆว่ายังไม่คุ้มค่าที่จะ take ความเสี่ยงของ High Yield กับ Emerging Market ที่จะได้รับผลตอบแทนแล้วไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าจะเลือก government ยาวๆหน่อย แล้วก็เลือก investment grade ที่อายุ 5-7 ปีนะครับ แต่ก็ต้องแอบเตือนไว้นิดนึงว่าถึงแม้ว่าปีหน้านะครับจะเป็นปีการลงทุนนะครับของพอร์ตผสมเนาะเป็นปีทองของพอร์ตผสมหลังจากที่ไม่มีมานานนะเพราะว่าตราสารหนี้ไม่เคยให้ผลตอบแทนสูงขนาดนี้มาก่อน อย่างน้อยก็ในรอบ 5-6 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่านะครับปีหน้าเป็นปีทองที่คนลงทุนในพอร์ตผสม ไม่ได้แปลว่าจะชนะพอร์ตหุ้นล้วนนะฮะถ้าหุ้นมันจะขึ้นเนี่ยยังไงพอร์ตหุ้นล้วนชนะอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นปีทองเพราะว่าอะไรในเชิงของ Sharpe Ratio เนี่ยในเรื่องของผลตอบแทนเทียบกับความผันผวนแล้วเนี่ยถือว่าน่าจะคุ้มค่ามากกว่าเดิมขึ้นมากนะครับแต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะตอนนี้ก็คือว่าถ้าไปลงทุนตราสารหนี้ที่เป็นแบบดอกเบี้ยเงินฝากหรือว่า Money Market ที่เป็น US ดอลลาร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะให้ผลตอบแทนที่สูงก็ตามนะเพราะเป็นตราสารหนี้ short term เนาะแล้วให้ผลตอบแทนได้ประมาณ 5 กว่าๆนะครับอาจจะได้ดอกดีนะแต่ต้องระวังนิดนึงว่ามันจะมีจังหวะที่ดอกมีแนวโน้มจะปรับลดลงเนี่ยตลาดก็จะปรับผลตอบแทนคาดหวังในตลาดนะครับตลาดตราสารหนี้เนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นระยะสั้นมากๆนะครับเพราะฉะนั้น enjoy ได้แต่อาจจะ enjoy ได้ไม่นานมากนักนะครับแล้วก็อาจจะมีจังหวะหนึ่งที่ท่านต้องปรับไปถือตราสารหนี้แบบจริงจังนะครับเป็นกลางถึงยาว 7-10 ปีนะครับหรือเป็นเน้นเป็นกลุ่ม investment grade กับ high yield นะครับเพราะว่าถ้าแบบดอกมันลงไปแล้วเนี่ยผลตอบแทนหน้าตั๋วเหลือ 2 เหลือ 3 นะยกตัวอย่างนะครับอาจจะไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงค่าเงินที่ท่านต้องได้รับไปด้วยถ้าลงทุนเป็น US dollar term นะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ3คำถามหุ้นไปต่อไหมนะครับก็ปรากฏว่าไปต่อนะครับแล้วก็เหตุผลที่หุ้นจะลงเนี่ยก็มีนำเสนอไว้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวผมก็คิดว่ามันยังไม่ใช่ประเด็นหลักสักทีเดียวนะครับที่จะทำให้เกิดความเสี่ยงอย่างมีนัยสำคัญนะครับส่วนใหญ่ตลาดตกใจไม่ตลาดตกใจจากเรื่องที่เห็นอยู่แล้วละครับจะตกใจจากเรื่องที่ยังไม่เห็นและยังไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ต้องปรับพอร์ตไม่ต้อง action ใดๆก็ได้นะครับแต่การติดตามเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะครับอาจจะด้วยตัวท่านเองหรือผ่านช่อง Phongthorn TV ก็ยินดีนะครับคำถามเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับจะยากจะง่ายยังไงผมก็จะตอบให้ท่านนะครับกดไลค์ Subscribe เป็นเพื่อนกันกับช่อง Phongthorn TV นะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ